คดีกับผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการชุมนุมที่ผ่านมานะครับอยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชน นะครับที่กระจายข่าว มีการพยายามกระทำโดยการ แจ้งข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จหรือที่เราเรียกว่าเฟคนิวส์นะครับมีการแจ้งให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับหรือตำรวจตระเวนชายแดนเข้าไปในอยู่ในม็อบนะครับและก่อความไม่สงบวุ่นวาย นะครับก็ในส่วนนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล นะครับได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ นะครับและเมื่อวานนี้ทางสน.บางนา ได้มีการควบคุมตัวนะครับนายประวิตรสมรัก นะครับผู้ต้องหาที่ปรากฏในภาพนะครับมาดำเนินคดีส่งฟ้องยังศาลพระโขนง นะครับแล้วก็ศาลได้ลงโทษผู้กระทำผิดเรียบร้อยครับ การนะครับพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์ผู้กำกับการสน.หลักสองนะครับได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุม นะครับที่ไปชุมนุมฝ่าฝืนกฎหมายบริเวณห้างเดอะมอลล์บางแคซึ่งพนักงานสอบสวนได้รับความร้องทุกข์ไว้เรียบร้อยแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีครับ
ไหวเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงอยู่โดยตลอดและมีหมายจับนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าช่วยกันกระจายข่าวด้วยครับตอนนี้มีคำสั่ง รับมาแล้วว่าจะให้สังหารหมู่ประชาชนและนักศึกษานะครับอันนี้เนี่ยขอเรียนยืนยันนะครับเป็นข่าวปลอมเฟคนิวส์ที่ค่อนข้างมีเนื้อหาที่รุนแรงแล้วก็ก่อความสับสนนะครับสร้างความตื่นตระหนกนะครับในสังคมคือคนอ่านเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะมีการใช้อาวุธปืนใช้กระสุนจริงยิงกลุ่มผู้ชุมนุมเลยเหรออะไรก็ขอยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมนะครับซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นความผิดอย่างชัดเจนนะครับตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
เกิดความสมดุลนะครับระหว่างการบังคับใช้กฎหมายการรักษาความสงบของสังคมและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไม่ว่ามวลชนจะฝ่ายไหนก็ตามนะครับเรามีหน้าที่ในการควบคุมให้เกิดความสมดุลทั้งสามด้านอย่างที่ว่าครับ
แต่โดยเฉพาะในเรื่องของความรุนแรงที่ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะ ห้าคนสิบคนในพื้นที่ต่างๆ ตรงนี้ตำรวจ
ก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์ครับซึ่ง เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้ ทบทวนวิธีการปฏิบัติให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำลังจะพัฒนาขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับคือเราก็ดูความเคลื่อนไหวของมวลชนอยู่แล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เรามีการประชุมทบทวนวิธีการปฏิบัติของตำรวจอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับก็ก็คิดว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางใดสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีกำลังพร้อมปฏิบัติหรือถ้าเกิดเกิดความจำเป็นเนี่ยตามอำนาจของกรชเนี่ยเราสามารถเรียกกำลังสนับสนุนจากหน่วยราชการข้างเคียงได้อยู่แล้วครับ